อันนี้เป็นเคสที่เลือกได้โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะ ใครที่ประกอบสเปคโปรโมชั่นของเราอ่ะก็คือเลือกใส่ในเคสนี้ได้เลย i5 12400F 6 core 12 thread Turbo Boost 4.40 GHz การ์ดจอ RX 6400 4 GB RAM 16 GB DDR4 bus 3200 Kingston Fury Beat 16 แถวเดียว บอร์ด H610M Storage เริ่มต้น M.2 256 GB NVMe แล้วก็ใส่อยู่ในเคสตู้ปลาจิ๋วชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
Galactic
Galactic จากแบรนด์ Nevolution eSport Power 7 เอ้ย
นีโอชั่น
Power 600 วัตต์จาก Sigma Tech 65 อ๋อ เป็นตัว 650 วัตต์จำชื่อรุ่นไม่ได้จากแบรนด์ Nevolution เช่นเดียวกันนะครับ ของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นเหมือนเดิม แต่ว่าสำหรับ Power ตัวนี้ที่จัดโปรโมชั่นพร้อมเคสที่เลือกได้แบบนี้จะเป็น Power ประกันศูนย์ 2 ปีนะครับ อันนี้ระบุไว้เรียบร้อยให้ลูกค้าแล้วนะครับ ราคาที่รวมจะส่งแล้วไม่มีบวกเพิ่ม รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อย ใครอยากได้ตามเครื่องนี้ก็ 18,990 บาทกับบอลเมียมชู จัดให้